สวัสดีสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube วิเคราะห์มวยไทย ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคม 2565 ก่อนอื่นนะครับก็มาทวนกันก่อนนะสัปดาห์ที่แล้วตัวช่วยมวยตู้นะครับมวยหูเซียนบ้านนอกครับช่อง 7 ก็ 40 นะครับเข้าวิน 40 นะครับ ช่องอเมรินก็ 31ถ้าให้ขอให้สมาชิกครับเปิดใจลองฟังดูนะครับมวยหูเซียนบ้านนอกครับ มวยหูก็เดือนละ800 บาท รายวันก็วันละ100รายเสียงก็เดือนละ300นะครับภาควันไหนบ้างวันพฤหัสช่องทูนะครับวันศุกร์ช่องทูแล้วก็วันเสาร์3ช่อง วันอาทิตย์ก็3ช่องนะครับ เน้นเราชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศนะครับ เน้นบรรยากาศชี้ตัวเล่นให้สมาชิก ราคาฉับไวแม่นยำนะครับไม่เป็น2รองใครนะครับลองเปิดใจฟังดูครับสนใจก็ติดต่อมาเลยครับเปิดใจดูนะครับ ID Line GOOGLV9797 ครับหรือโทร 0971251440 ครับเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยครับคู่หนึ่งครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 รอบ8คนสุดท้ายทางด้านของวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเจอกับเดชภาคินศิษย์กำนันจีรวัฒน์ในพิกัด114 ปอนด์ มาดูทางด้านของวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีก่อน เป็นมวยฝีมือเตะตั้งขวางข้าวแข็งแกร่งแข็งแรงวงในก็มีล็อกลัดมัดตี อาวุธจุกจิกชกยาก ฟอร์มหลังก็มาแพ้คะแนนช้างมงคลหลังพระจันทร์แกลอรี่แล้วก็มาแพ้คะแนนกอเต่าเพชรสมนึกวันนั้นดูชนะกรรมการให้แพ้ แล้วก็ไฟล่าสุดโชว์ไว้สวยมาชนะคะแนนไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝน วันนี้เจอเดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัฒน์เป็นมวยทางเดียวแล้วเป็นมวยฝีมือเตะตั้งขวางคา หมัดศอกรุนแรงรุนนับรุนน็อกได้เดชภาคิน ฟอร์มหลังก็มาชนะน็อกยกสี่อ้องนภาศิษย์ก้องนภาแล้วก็มาชนะน็อกยกสี่เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาลำปาง ไฟล่าสุดก็มาชนะคะแนนคุณศึกสอเดชพันธ์ เป็นมวยทางเดียวกันนะครับเป็นมวยทางเดียวคู่นี้เราดูที่ อาวุธเยอะกว่าก็คือวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับคู่นี้ผมออกชอบไปที่วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีจะชนะคะแนนเดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัฒน์ คู่ที่2ก็เป็นหน้าของ มวยรอบปูนเสือครั้งที่21เช่นเดียวกันนะครับรอบ8คนสุดท้ายภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เจอกับขุนศึกสอเดชพันธ์ เรามาดูหน้าของภูมิใจไทยกันก่อน เป็นมวยฝีมือเตะตั้งขวางคาแข็งแกร่งแข็งแรงหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยดี อาวุธเยอะจุกจิกชกยาก ฟอร์มหลังก็มาแพ้คะแนนแอดเทวดาต่อสุรัตน์แล้วก็มาชนะน้องที่4เพชรทองขวัญกอซอยตัน แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือวันนี้จะเจอกับขุนศึกสอเดชพันธ์ขุนศึกเขาเป็นมวยบูดุดันเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูก วงในก็มีล็อกลัดมัดตีมีศอกเสริม ฟอร์มหลังก็มาชนะน็อกยก3 พลังเพชรสอชอแชมเปี้ยนแล้วก็มาแพ้คะแนนเดชภาคินสิทธิ์กำนันจิรวัตรไฟล่าสุดโชว์ไว้สวยเลยมาชนะยกที่3ช่างทองเอ็นยูเดน คู่นี้ผมชอบไปที่หลักเหลี่ยมฝีมือสมองมวยแล้วก็ดูว่ารูปร่างได้เปรียบกว่าที่ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์จะชนะขุนศึกสอเดชพันธ์ ชอบไปที่ภูมิใจไทย คู่ที่3เป็นหน้าของวินมอรัตนบัณฑิตเจอกับเพชรพลันชัยในพิกัด126 ปอนด์ เรามาดูหน้าของวินกันก่อนเป็นมวยฝีมือนอกได้ในดีบูดุดัน แข็งแกร่งแข็งแรงเก๋าเกมหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยดี ฟอร์มสดขึ้นมาไฟหลังก็มาชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีพงศ์แล้วก็มาชนะคะแนนมังกรทองสิทธิ์นายกทวีพงศ์แล้วก็ไฟล่าสุดก็มาชนะคะแนนเพชร พลันชัยคู่ชกวันนี้ มาดูทางด้านของเพชรพลันชัย เป็นมวยวงใน เตะตั้งขวางคาวงในก็แข็งแกร่งแข็งแรงเหนียววงในเขียเหนียวมากไอ้ทางด้านของเพชรพลันชัยเหนียวบรรยากาศหน้าเสือที่ ก็มีนาชูทางด่วนพวกพิยุทธสุราชพวกเป็ดปัตตานีช่วยดูบรรยากาศหน้าเสือให้ ไฟหลังก็มาชนะคะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาไว้ต้มแล้วก็มาชนะล็อกที่4ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ไฟล่าสุดก็มาแพ้คะแนนวินมรัตนบัณฑิต คู่นี้ผมชอบที่วงในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นหากเป็นรองยิ่งดีชอบไปที่เพชรพลันชัย จะชนะวินมรัตนบัณฑิต มาดูคู่เอกคู่เอกครับคู่สี่คู่ชูโรงเป็นทางด้านของเพชรอู่ทองอขวัญเมืองเจอกับแลมโบ้เล็กต่อโยธา เพชรอู่ทองมา139แลมโบ้เล็กมา140เพชรอู่ทองก็เป็นมวยบูดุได้นะเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกรุ่นนับรุ่นน็อกได้ ก็ชกมานานเก๋าเกมหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยดี ฟอร์มหลังก็มาแพ้คะแนนซุปเปอร์บอลทีเด็ด99แล้วก็มาชนะคะแนนธนนชัยแฟร์เทคไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัย วันนี้เจอกับแลมโบ้เล็กต่อโยธาเป็นมวยฝีมือเตะตั้งขวางคาวงในก็มีล็อกรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีลูกตัดขาล้ม ฟอร์มหลังก็มาแพ้คะแนนอเล็กเพชรรุ่งเรืองแล้วก็มาชนะคะแนน ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดก็มาชนะคะแนนพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมคู่นี้ผมซื้อที่สภาพร่างกาย การยืนระยะ ชอบไปที่แลมโบ้เล็กต่อโยธาจะชนะเพชรอู่ทองอขวัญเมืองก็ มวยเด็ดติดดาว ให้ไปที่ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เด็ดติดดาวให้3ดาวนะครับแล้วก็อีกคู่ให้ลองไปที่เพชรพลันชัยเด็ดติดดาวให้3ดาว ก็ฝากไว้เลยครับตัวช่วยมวยตู้นะครับมวยหูเซียนมันนอกนะครับ ชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศบอกหมดเลยครับใครเล่นใครครับตัวใหญ่เล่นใครครับบรรยากาศทางไหนดีครับดูราคาพักยกให้สมาชิก รายเดือนก็เดือนละ800 บาทนะครับรายวันก็วันละ100รายเสียงก็เดือนละ300 บาทนะครับเปิดใจฟังดูครับของดีราคาถูกมีอยู่จริงนะครับเปิดใจฟังดูครับราคาฉับไวแม่นยำนะครับราคาฉับไวแม่นยำแล้วครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ID Line ก็ google9797 นะครับหรือโทรนะครับ 0971251440 นะครับย้ำนะครับ 0971251440 นะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะครับเปิดใจฟังดูนะครับเปิดใจดูนะครับ ก็ฝากนะครับท่านใดสนใจเชียร์มวยนะครับเชียร์มวยนะครับเปิดเลทก่อน1อาทิตย์นะครับก็แอดไปเลยครับ มีแอดนำหน้านะครับ318 GXUJO นะครับการเงินมั่นคง 100% นะครับฝากถอนได้24 ชั่วโมงเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ฟังมาจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มาทำคลิปให้ข้อมูลสมาชิกตรงนี้นะครับได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปต่อสู้กันหน้าตู้ผมถือว่าทำตรงนี้สมาชิกก็ได้ข้อมูลไปเล่นกันนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ